กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันใน Sword Warriors คุณผู้ชม ตอนนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ Sword Warriors เนี่ยมีอัปเดตเจ้าตัวน่าจะเป็นอีเวนต์นะครับ ก็คือเป็นด่านของ Skibidi Toilet ก็คือการเอาชนะเจ้า Speaker Man เวอร์ชั่นถูกควบคุม ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นกัน
โอ้มัน
เข้ามาในหน้าตัวเกมคุณผู้ชมจะเจอกับเจ้า Speaker Man ยืนอยู่น่าจะเป็นตัวที่ถูกควบคุม แล้วก็มันจะเรียกเป็นลูกน้องออกมาคุณผู้ชมเห็นไหมไปเราคงต้องจัดการนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ ห้าสิบ wave อ่ะตอนนี้ wave หนึ่งก็น่าจะชิวๆ ถ้าสังเกตบริเวณพื้นนะครับ
เออ
จะเห็นเป็นตัวนี้เราสามารถซื้อป้อมปืนได้คุณผู้ชมอ่ะอย่างตอนนี้เรามีอยู่ สิบเอ็ด ชักโครกอ่ะแล้วก็ซื้อป้อมปืนไปเลย ในการฆ่าพวกเหล่าชักโครกนะครับ เราจะได้เป็นแต้มด้านบนบริเวณอ่าหน้าจอมานะครับ น่าจะเอาไว้ใช้ในการซื้อป้อมปืนใช่ไหมอ่ะแล้วก็ซื้อไปเลยดีกว่า เย้ นะป้อมปืนก็จะช่วยเราตีคุณผู้ชม แล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เจ้าป้อมปืนพวกนี้ สูงสุดผมคิดว่าน่าจะประมาณเวลสิบมั้ง damage สูงสุดนะนะ
เออ
ตอนนี้ wave สี่แล้วอาจจะต้องเอาป้อมปืนมาเพิ่มดีไหม เออ อาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้ อ่ะ อัปเกรดป้อมปืนไปก่อนดีกว่า นี่ ใช้ยี่สิบสองชักโครก อัปเกรดไปเป็นเวลสองนะครับ เวลสองหรือเวลหนึ่ง เวลหนึ่งเนี่ย อันนี้ที่เราซื้อมานี่คือเวลศูนย์เหรอ damage อยู่แปดเองอะฮะ เฮ้ย ชักโครกตำรวจออกมาแล้ว
เฮ้ย
wave ที่ห้าสิบไม่รู้จะเป็นยังไงคุณผู้ชม เออผมก็ไม่เคยเล่นไปถึงเหมือนกันนะครับ
อือหือ
อ่า อัปเกรดป้อมปืนไป
โอเค นี่คืออะไรเนี่ย
โอ้ ชักโครกที่ออกมาเริ่มเป็นชุดเกราะแล้วอะ เลือดน่าจะเยอะค่อนข้างเยอะคุณผู้ชม
<gasps>
เฮ้ย ไม่หวั่นแล้วแค่เนี้ย มาเหอะ ด้านบริเวณด้านหน้าเราอาจจะต้องสร้างเป็นเอ่อกำแพงดีไหม เออ
ใช่ อันนี้มันคืออะไรอ่ะคุณ
นี่ นี่ไงสร้างกำแพง
ว้าว
เอาวันนี้แล้วกัน
อื้อหือเลือดพัน แต่ฉัน damage สามสิบ
นี่ ด้านหน้าสุดเราจะสร้างเป็นกำแพงแล้วกันนะ เอาไว้ป้องกันใช่ไหมพวกมันไม่ให้เข้ามานะครับ แล้วก็แถวที่สองเดี๋ยวเอาเป็นป้อมปืนให้หมดเลยดีกว่า
ไอ้ตำรวจชักโครกอย่าเข้ามานะ
อ๋อ <laughs> มีน้อง มีน้อง เอฟ ซี เข้ามาด้วยคุณผู้ชม
อ้าว
โอเคถือว่ามีคนมาช่วย
เหรอ
มีคนมาช่วย เออ
<laughs> มาช่วยกันไอ้หนู
ดีมากดีมาก ช่วยกันทำมาหากิน
<laughs>
ตอนนี้เวฟที่เจ็ดแล้วนะครับ อาจจะ โอ้
อู้ อุ้ยทำไมน้องมันโหดจังอะ
ทำไมเอ็งโหดจังไงหนุ่ม ใครเนี่ย โอ้ มีคนเข้ามาสองคน เอาคนเดียว อ่ะ อัปเกรดเป็นบริเวณตรงนี้เข้าไป เออ ดี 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 ไม่ต้องทำอะไรละ <laughs> เอ็งเล่นคนเดียวไปเลย <laughs> รู้สึกว่าเงินไอ้เจ้า อ่า ค่าแต้มชักโครกที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยคุณผู้ชมมันจะใช้รวมกันนะ
อ๋อเหรอ ใช้รวมกันเลย
เออ นี่ก็เคลียร์พวกนี้ไปให้หมดก่อน
โอเค
นี่นี่นี่ รั้วไฟฟ้าไม่รู้จะช่วยอ่าในเรื่องอะไรทำ damage วงกว้างเหรอ โอ้
โว
โห้
ไอ้หนู
ทำไมโหดจังเลย
เออเองมันโหดเกินไปหรือเปล่า
เรายังเวลอะไรเองเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ดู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 โอ้โห อ่าโอ้ยนี่ไม่ตายสักทีเลยอื้อ อ่ามาอีกเวลหนึ่งอัปเกรดไปเลยกันเวลสอง เวลหนึ่ง damage เป็นหกสิบสี่โอเค ไม่รู้จะสามารถเอาชนะไปถึงด่านห้าสิบได้ไหมหรือเปล่าคุณผู้ชม รอดูรอดู
ใช่ แต่ว่าถ้ามีไอ้น้องนี่น่าจะชนะได้
เออ
<laughs> เพราะน้องเขาโหดมากอ่ะ
จริงๆเราน่าจะเรียก เอฟ ซี มาช่วยกันลุม ตะบอลลุมกระทืบมัน
ใช่
<laughs> ในแบบเดียวให้จบเกมมาเลยดีไหม ก็น่าสนใจอยู่นะคุณผู้ชม
โอ้ สุดยอดสุดยอดจริง
damage แรงมากอะ
ๆใช่
damage แปดหมื่นเกือบแสนเลยใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โห แล้วดูดิผมยังมีแค่แบบบิชอปตัวเดียวที่เดินฮิวเลือดให้
อืม <laughs> ฉันไม่มีอะไรเลย
<laughs> ตอนนี้อาจจะต้องอัปเกรดอ่าเขาเรียกอะไรกระสอบทรายนิดนึงกระสอบทรายนี่น่าจะช่วยในการชะลอพวกมันใช่ไหมไม่ให้เข้ามาเร็วเกินไป เออให้ถ่วงเวลาให้ป้อมปืนเราได้ ยิงก่อน อ่ะ แต่ว่าในตัวอีเวนต์นี้นะครับพวกอ่า Skibidi Toilet เนี่ยมันจะไม่โจมตีเรานะมันจะไปโจมตีนู่น บริเวณฐานทัพของเรานะครับถ้าสมมติว่ามันหลุดเข้าไปได้ก็คือเราแพ้ อารมณ์คล้ายๆกับเจ้าพวก Tower Defense อะเออในเซิร์ฟที่เราเคยเล่นนะครับ แต่เป็นรูปแบบแบบ สาม ดี ไง
ใช่
แบบลงมาสู้เองคุณผู้ชม โอ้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 
โอ้ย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 
ตอนนี้นะครับบอสเริ่มมีการโจมตีมาด้วยแล้วนะครับจากปกติตอนแรกเนี่ยเอ่อบอสยืนเฉยๆหลังจาก wave สิบห้าใช่ไหมบอสเริ่มมีการตีเราได้ด้วยอ่ะเออ
ใช่ คุณไหนบอกว่ามันไม่โจมตีเราไง
ทำไม
มันโจมตีฉันเลือดฉันไม่เหลือ
ไม่อันนั้นโดนบอสหรือเปล่า
โอ้
โดน damage วงแดงจากบอสที่มันยิงขึ้นฟ้าข้อดีของอีเวนต์นี้นะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเราเกิดตายนะครับเราสามารถกลับมาได้
ย อ๋อ ใช่
กลับมาได้ใหม่นะครับถ้าเพื่อนไม่ตายทุกคนนะเออ เราสามารถกลับมาได้ใหม่แล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเริ่มใหม่
กลับมาช่วยแล้ว
เออ ถือว่าดีมากเลยอ่ะ
เย้
วู้
อู้
ตอนนี้เว็บสิบแปดแล้ว
หืม
เอาเรื่องเอาเรื่องถือว่ามาไกลอยู่สำหรับไอ้นูบอย่างเรา
ใช่ แล้ว โอ๊ย
โอ้ โอ้เฉียดฉิว หวดหวดเลยโอ้โหเลือด เจ็ดพัน damage หนึ่งร้อยสี่สิบ
แล้วคุณคิดดูเลือดเจ็ดพัน
เฮ้ย
damage สามสิบของฉัน
ทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะไอ้บ้า
แล้วฉันจะสู้อะไรมันได้เนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห สู้ๆนะ พี่จะยืนดู
<laughs> เนาะ
โอ้โหคุณผู้ชม
โอ้โห
สังเกตดูอีกทีนะครับมีน้อง เอฟ ซี เข้ามาเพียบเลยตอนนี้
มา
โอ้สบายแล้วทีนี้อ่ะ อ่ะผมยืนดูแล้วทีนี้ไม่เล่นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง
เฮ้ยโอ้โหเต็มหัว ตอนนี้เราจะมาถึงครึ่งทางแล้วครับเวฟที่ยี่สิบสี่ละ
ใช่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยโอ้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 ตอนนี้เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเดินไปเดินมาแล้วก็หลบลูกกระสุน
ใช่เพราะเรา damage ไม่ถึงน้องเขาจริง
ดูดิ คือพวกอ่า Skibidi Toilet อะที่ออกมาคุณผู้ชมเลือดแบบเป็นหมื่นอะแต่ว่าแบบผม damage แบบร้อยกว่าอย่างเงี้ย
ๆใช่แล้วคือประเด็นคือพี่แพร damage สามสิบยังไม่ถึงร้อยเลย แต่น้องเขาคือแบบโหดมากอ่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย ตอนเอ้าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอะไร
โอ้โห ด้านหลังนะครับเป็น Titan ที วี Man ออกมาใช้ skill โชว์หนึ่ง step
อืมเพราะว่าโกรธไง
ไม่รู้ว่ามี มีใครเรียกออกมาหรือเปล่า เออน่าจะมีน้องคนหนึ่งนะครับไปเรียกออกมาใช่ไหม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม น้องๆทุกคนเป็นงานมากเดี๋ยวพวกพี่ยืนดูก่อน
ตอนนี้นะครับเริ่มมีเอ่อ toilet ที่เป็น มีวงแหวนอยู่บนหัวเขาเรียกว่าอะไร toilet นางฟ้าเหรอ
<laughs> ใช่
เริ่มออกมาแล้วนะครับเลือดนี่ค่อนข้างเยอะเลยคุณผู้ชมแปดหมื่นกว่า
เทว เทวดา toilet ไง
เทวดาตัวน้อย สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับคุณผู้ชมผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแล้วก็เพิ่งเล่นเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็คือทิ้งช่วงยาวไม่มีโอกาสได้เข้ามาเล่นเลยนะครับแล้วก็ใครที่ เล่นเซิร์ฟนี้จนเก่งจนเทพแล้วอะ แนะนำอยากแนะนำอะไรผมแนะนำมาได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะคุณผู้ชมเออว่ามีอะไรแบบต้องทำอะไรยังไงอย่างนี้นะ แค่อันจริงๆแค่ด่านแรกอะที่ไปถึงห้าสิบ wave นะครับที่เป็นด่านธรรมดาผมยังไม่ผ่านเลย <laughs> ไปได้แค่สูงสุดประมาณสามสิบเองมั้งแล้วก็ตาย อ <laughs> นาถใจมาก อ๋อ ด้านหลังนี้นะครับจะมีให้เรียกเป็นอ่า Cameraman Titan Cameraman กับอันนี้น่าจะเป็นอ่าที่เพื่อนเรียกออกไปนะครับก็คือเจ้า ที วี Man ใช่ไหม
อ๋อใช่อ๋อไม่น่าหรอก
ใช้ห้าร้อยบาทอันนี้ใช้ ห้าพัน เลยนะ
ใช่ เว็บที่สี่สิบเอ็ดแล้วคุณ
สี่สิบเอ็ดแล้วโอ้ยตอนนี้ทำไมมันบุกมาใกล้ๆยังอ่ะ
อุ้ย
ไอ้น้องคนนั้นไปไหน
น้องน้องกลับมาช่วยพวกพี่ก่อน
เฮ้ยทำไมมันมากันได้เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มอึดกว่าเดิมแล้วนะเนี่ยเลือดสองแสนแล้วเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้
เออไม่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 
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้นั่นก่อน
no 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยป้อมปืนตรงนี้ยังไม่ได้สร้างเลย
ไหน
เนี่ยฝั่งนู้นด้วย โอ้ ตอนนี้นะครับมีน้องเรียกเจ้าเอ่อ Cameraman Toilet ออกมาแล้ว ตัวเบลเลอร์เลย
ใช่
อ่ะอัปเกรดป้อมปืนไปก่อน ป้อมปืนยังสร้างไม่ครบเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่กำลังกำลัง
เออ
อืม
<laughs> ซูคิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสูขีดอีกหนึ่งรอบ
โอ้โห Titan Cameraman นะครับเวอร์ชันอัปเกรดด้วยตัวนี้ ดู
อืม
ฟาดอย่างแบบดิบเถื่อน
ปลาเถื่อนมาก
เอาจริงเราไม่ต้องทำอะไรมั้งไม่ต้องอัพป้อมปืนนะเรียกแต่ Titan Cameraman ออกมาได้ไหม
นั่นดิ
<laughs> ตัวเดียวพอเลย โอ้ย
โห
เฮ้ย ตอนนี้ wave ห้าสิบแล้วนะครับ
มาสู้แล้ว
เจ้าอ่า Titan อ่า Speaker Man
สเปอร์แมน
เริ่มเดินมาแล้วคุณผู้ชม
เริ่มมาสู้แล้ว
เฮ้ย อันนี้คือบอส final เลยใช่ไหมของด่านสุดท้ายนะครับ
โอ้โหวงเยอะมาก
โอ้โหโอ้โห วงเต็มพื้นเลย เลือด มีหลอดเลือดเข้ามาแล้ว เลือดอยู่ที่เจ็ดสิบสองล้านเหรอใช่ปะ
โอ้โห
หรือสิบสี่ล้านอ่ะ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ อันนี้คือเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดเนี่ย <laughs> ดูไม่ออกนะครับ
เออดูไม่ออกเลย เอ้ยเลขเจ็ดเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ล้าน
เลือดอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ล้านเลยเหรอ
โอ้โห
<laughs> เฮ้ย แต่ป้อมปืนเรา damage ป้อมละสองแสนอยู่ น่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับ เราก็ทำ damage ไปร้อยสี่สิบของเรา นี่
<laughs>
<laughs> น่าจะช่วยได้อยู่ ตอนนี้จะครึ่งเนื้อนะครับ damage ที่ทำไปกับบอส เราก็มีหน้าที่หลบด้วยกระสุนที่พื้นอย่างเดียว
ใช่
<laughs> ทำอะไรนอกจากนี้ไม่ได้แล้ว โอ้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 จริงๆ ไอ้พวกอ่า Titan Cameraman เนี่ย น่าจะเอามาเรียกตอน wave สุดท้ายนะ เฮ้ย เพื่อนตายหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งตาย
ทุกคน ทุกคนกลับมา
<laughs>
กลับมาแบกก่อน เฮ้ย
หลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เหลือสิบสิบล้านกว่าแล้ว
เหลือสิบสามล้าน เก้าล้าน เจ็ดล้านหกล้านแล้วห้าล้าน สามล้าน เย้ วู้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
นี่เน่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 
โดยหลังจากเล่นในตัวอีเวนต์นี้แล้วนะครับ เราจะได้เป็นแต้ม ถ้าสังเกตบริเวณทางด้านขวาหน้าจอนะครับ เราจะได้เป็นแต้มมา ซึ่งตรงหน้าทางเข้าเนี่ยจะมีเจ้า Speaker Man ที่เต้นอยู่คุณผู้ชม เราสามารถไปกดซื้อของกับเขาได้ แต้มที่เราสามารถเอามาซื้อของได้ก็จะมีนี่ ดาบใช้ ห้าพัน แต้ม ตอนนี้ผมมี หกพัน ซื้อได้แล้ว แล้วก็อันนี้เป็น Titan ที วี Man หมื่นห้าพัน อันนี้เป็น Titan ที วี Man Sound เหรอ เป็นเสียง โอเค เรายังมีไม่พอ แต่ตอนนี้ก็พอซื้อดาบได้แล้ว ไป ห้าพัน เอ้ย
ว้า
เป็นดาบสีลุงซะด้วย
ว สวยมาก
ไหนดูซิ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่คงต้องเอามารวมใช่ไหม เราคงต้องซื้อหลายๆรอบ
ใช่
โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวเซิร์ฟ Sword Warriors แล้วก็ขอบคุณน้องทุกคนด้วยที่เข้ามาเล่นกับเรานะครับ จนทำให้เราชนะไปจนถึง wave ห้าสิบได้ วู
เย้
้ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ วู้